ก็ เจริญสุขสวัสดียามเที่ยงวันของวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 12:03 น.เมื่อสักครู่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีฝนตกลงมา วันนี้ก็คงคาดว่าฝนก็จะตกอีก ก็ตาม กรมอุตุนิยมวิทยาว่าในช่วงวันที่ 24 25 หรือว่าช่วงวันที่ 20 เป็นต้นไป ก็จะมีฝน ตอนนี้น้ำก็ยังคงไหลอยู่ปีนี้มีพายุแล้วก็ปริมาณฝนที่ ตกยาวนานน้ำในภูเขาก็ ซึมซับป่าเขาภูเขาเขาซึมซับไว้เยอะเขาก็จะคายออกมา บางทีก็วันลอยกระทงก็มี บางปีเพราะว่าฝนถ้าฝนดีตอนท้ายปี ซึ่งตอนนี้ก็ ฝนก็ตั้งท่าว่าจะตกมาอีก ก็จะทำให้น้ำมีน้ำไหล ในช่วงนี้แต่ก็ปริมาณก็อาจจะไม่เยอะ เหมือนตอนช่วงที่พายุใหม่ๆหลังพายุใหม่ๆช่วงนั้นน้ำก็จะเต็มบันได ที่เราเห็นขั้นบันไดนี่ก็จะไม่เห็นเลยก็จะเห็นแต่สายน้ำลงมา ตอนนี้ก็ยังมีปริมาณที่พอได้สัมผัสความเย็นสดชื่น เนื่องจากว่าเข้าสู่เลยกลางเดือนตุลามาแล้วก็ น้ำก็จะเย็นกว่าเดิม น้ำเย็นกว่าเดิมเป็น 2-3 เท่า เหมือนแช่ตู้เย็น ก็ สำหรับเด็กๆที่ชอบเล่นน้ำเย็นๆก็ยังคงเล่นอยู่ ตอนนี้ก็ญาติโยมจาก พื้นที่ต่างๆที่ผ่านมา บางทีก็จะมีแพลนจะไปเชียงคานจะไปเมืองเลย ถ้าผ่านเส้นทาง กรุงเทพเมืองเลยผ่านขอนแก่นผ่านชุมแพมาก็มันก็จะผ่านอำเภอหนองหินพอดีแล้วก็แวะมาเที่ยวชม มาสัมผัสสายน้ำได้ใสเย็นๆ แล้วก็ไปเดินเที่ยว ชมธรรมชาติที่แดนมหัศจรรย์ ซึ่งก็ยามนี้ก็ เหมาะแก่การเดิน ชมธรรมชาติมากสำหรับผู้ที่ มีขาแข็งแรง สำหรับผู้สูงวัยก็มีที่นั่งพักรอลูกหลานขึ้นไปเดินชมเที่ยว แล้วก็จะมีจุดให้นั่ง ชมธรรมชาติ เย็นๆกับธรรมชาติ ล้วนๆใสสะอาดน้ำเย็นมากๆเลย แล้วก็ช่วงปิดเทอมเด็กๆก็ถูกใจมากเลย ลูกหลานในเขตอำเภอหนองหินก็มาเล่นน้ำกัน ชมธรรมชาติซึ่ง ฝนก็ยังคงมีอยู่ประปรายแต่ว่าวันนี้ก็คงตั้งท่าก็คงจะ ตกมาพอดีช่วงนี้ก็ยังคงไม่สิ้นฤดูฝนหรอก เพราะว่าข้าวก็เพิ่งจะยังไม่ออกรวง ข้าวยังไม่ออกรวงเท่าไหร่ ก็มีผู้สูงวัยโยมตาจากกรุงเทพ ลูกหลานพามาก็จะไป เย็นนี้ก็คงจะเดินทางต่อถ้าเป็นช่วงบ่ายๆก็คงจะเดินทางต่อไปที่เมืองเลยหรือว่าเชียงคานหรือว่า ภูเรือ ก็ถ้ามาทางเพชรบูรณ์ก็จะผ่าน ทางอำเภอภูหลวง แต่ว่าถ้ามาทางขอนแก่นก็จะผ่าน อำเภอหนองหินเลย มาขอนแก่นมาชุมแพแล้วก็มา ผ่านอำเภอภูกระดึง แล้วก็หนองหิน จากหนองหินก็จะไปวังสะพุงเมืองเลยเชียงคาน อันนี้ก็อยู่เส้นทาง ก่อนที่จะเข้าสู่วังสะพุงหรือว่าเมืองเลยก็จะผ่าน อำเภอหนองหินก่อนแล้วก็แวะเข้ามา9 กิโล จากตัวตลาด เส้นทางหลักอำเภอหนองหินเข้ามาก็9 กิโลก็ถึงวัด9 กิโล10 กิโล
ที่นี่มีพระจำพรรษากี่องค์เจ้าคะ
มีอยู่4 รูปโยม
อ๋อ แล้วจะมีกฐินได้เหรอคะ
ก็คณะสงฆ์4 รูปก็ครบสงฆ์แล้วไง
อ๋อ เขาเห็นที่บ้านอ่ะที่ศรีสะเกษอ่ะเขามีอย่างเงี้ย5 องค์